ต่างคนก็ต่างใช้กรรมของใครของเรา หมาก็ใช้กรรมของมันมันเกิดมามันไม่อยากจะเป็นหมาแต่มันเกิด ใครๆจะเป็นเศรษฐีสูงส่งด้วยกันทั้งนั้นแหละ แต่ทุกคนมันมีกรรม กรรมของใครกรรมของเรา กรรมคือการกระทำของเราในอดีต เราก็อยากจะเป็นผู้มีบุญหนักศักดิ์ใหญ่ไม่ใช่เหรอ อันสิ่งไหนที่สุขที่สุดสบายที่สุดร่ำรวยที่สุดยศถาบรรดาศักดิ์สูงที่สุดเราอยากเป็นอย่างนั้นใช่ไหม ใช่ แต่เราทำไมเป็นไม่ได้เพราะกรรมคือการกระทำของเราในอดีตมันส่งไม่ถึง เพราะฉะนั้นทุกคนก็มีกรรมของใครของเรา สัตว์สาลาสิงช้างม้าวัวควายหมูหมาเป็ดไก่คนหูหนวกตาบอด ต่างคนก็ต่างมีกรรมของใครของเราเพราะนั้น พวกเรา ให้ดูให้มองในโลกให้เป็นธรรมชาติ สรรพสัตว์ทั้งหลายเป็นไปอยู่ด้วยอย่างนี้ บางทีเขามาเบียดเบียนเราเราก็เอาจะทำยังไงได้เพราะเราขังอยู่ในตะกร้าใบเดียวกัน อยู่ในกรงเดียวกันคือโลกวัฏสงสาร และไม่ให้กระทบกระเทือนกันเฉลยก็คงเป็นไปไม่ได้ แต่ที่มากระทบกระเทือนเราก็เอาอดทนอดทนอดกลั้น แต่ถ้าอดวันไม่ไหวเราก็เดินหนีซะนะ ถ้าเดินหนียังไม่ไหวยังได้ยินก็ปิดหูตัวเองปิดใจตัวเองเข้าไปอีกพุทโธพุทโธสำทับเข้าไปอีก อีกไม่นานเราต่างคนก็ต่างตายแล้ว ถ้าตายแล้วเราเอาอะไรไปด้วยไม่ได้เขาก็เช่นเดียวกันเขาก็ใช้กรรมของเขาเราก็ใช้กรรมของเรา ต่างคนก็ต่างไปเนี่ย เราไปเรามีอะไรไปนอกจากบุญกับบาป ไม่มีใครที่จะเอาอย่างอื่นไปได้ แต่ขนาดกระดูกตัวเองยังเอาไปด้วยไม่ได้ก็ยังทิ้งไว้ในโลกอีกยศถาบรรดาศักดิ์ไม่ต้องพูดถึงละ แล้วไป คิดอะไรมากมาย ถ้าเราวางที่ใจได้นะพยายามฝึกหัดวางที่ใจนะ ปล่อยวางที่ใจได้ถึงจะวางไม่ได้ตลอดก็เถอะนะ วางได้ชั่วขณะหนึ่งจะเป็นบุญเป็นคุณอย่างมากนะแต่ถ้าเราวางไม่ได้นะไม่ได้นะเสียศูนย์นะ หนักอกหนักใจคิดไปนอนไม่หลับตาแดงเฮ้ยทีนี้ เพราะว่ามันแบกอยู่ในใจ ถ้าเราวางอยู่ในใจพยายามฝึกหัดวางที่ใจนะ ถ้าเราพยายามคิดปล่อยวางที่ใจ ทีนี้พอเราทำงานสิ่งไหนเราก็ทำได้ เราทำงาน ไม่ใช่งานทำเรา แต่ถ้าว่าเรา ไม่ได้คิดอย่างนั้นไม่ได้ปล่อยวางในใจอย่างนั้นแล้วงานมันจะทำเรานะ เราจะเป็นทุกข์เพราะนั้นขอให้พวกเรา รู้จักปล่อยรู้จักวาง รู้จักทำทำให้ดีที่สุดนะจึงจะร่มเย็นเป็นสุขนะนี่แหละหลักของพระพุทธศาสนา